อาร์ตเอา
ถามหน่อยครับผม
ไม่มีอะไรครับ
เป็นไงครับวันนี้ คราฟได้ยัง
วันนี้ไม่มีโปรเจกต์อะไรเลยครับ
ไม่มีโปรเจกต์เหรอ
นั่งดูเขาเล่นกันครับ
เล่นอะไรนะ
เล่นสเก็ตบอร์ด
เซิร์ฟสเก็ต
เออเออสเก็ตบอร์ด
เออเออ คราฟได้ยัง
ค่อยๆไปครับผมก็ยัง
เออค่อยๆไป
ต้องศึกษาไปครับ
เดี๋ยวหนึ่งคลิปหนึ่งคลิป
เคยทำ
เป็นไงบ้างครับบางพอได้เหงื่อ
เอามึงอยากเอวมากมึงบิดบิดมือไปทางหลังเยอะ อย่างเงี้ย เงี้ย ไม่เอาดิ
หืม
เดี๋ยวเขาหาว่าเราแม่งมั่วไอ้เหี้ย
ไม่มั่วเอาเลย
ถ้าแกไม่เริ่มแล้วใครจะเริ่ม
เออ
กูอีกแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็หาว่ากูแม่งอะไรก็กูอีกแล้ว
ได้
แม่งเห็นทุกคลิปเลยกูเนี่ย
เอา
ฆาตกรโปรเจกต์ไปไหนครับวันนี้โอ้โหกูแล้วหัวเลย
ที่ถึงของการ
<laughs>
ขึ้นสายนะครับ
หัวแก้ว ไม่ได้ไม่ดีกูเย้
นี่ครับเฟียสองวันเริ่มได้แล้วครับ
สนามนี้เขามีเจ้าถิ่นนะสนาม ล้มไม่เลิกครับพี่
ครับดิครับดิ
ขาเนี่ย
ครับดิ
ขาบอร์ดให้สวยๆอ่ะโค้ดนี่โค้ด
โค้ชภาสกรนะเนี่ย
เออมึงบิดโยกมือด้วย
เวลาดูหน่อย
เอามือ
ครับครับ
รอดูหน่อยป๋า
บังขาหลังเป็นอย่างเงี้ยเว้ยเนี่ยขาหลังจะเป็นอย่างเงี้ย มึงมึงอย่าไปทางเดียวกันขาหลังมันจะเป็นอย่างนี้เว้ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยใช่ไหมอาร์ต
อะไรนะ เอาใหม่ดิ ขาหลังเป็นแบบไหน
ขาหลังมันต้องเป็นแบบนี้
เอาเอา เอ
ขาหลังมันจะไปแบบปึ๊บปึ๊บข้างหน้าอย่างนี้
เองดูเองดู
อย่อด้วยย่อด้วยย่อด้วย ย่อยืดย่อยืด
เวลาขาหน้าไปขาหลังก็ต้อง ให้มัน smooth น่ะ
เขาหลังห้ามห้ามบิดไปตามเหรอ
เออแบบว่าเนี่ยจะเป็นแบบเนี้ย เนี้ย เอวอ่ะเอวอ่ะ มึงลองเล่นเอวด้วยดิแบบมันเต้นรำอ่ะ จริง
โตขึ้นนะไปตาม
เออนั่นแหละนั่นแหละมึงก็แบบลองลองฝึกมันไปอย่างนั้นอ่ะ ล้อหน้ากับล้อหลังมันจะไม่ไปคู่กันเว้ย มึงลองปั๊มยาวดิ ปั๊มไม่ยาว
นี่ครับภาสกรโปรเจกต์ครับ กางแขนยืดย่อกางแขนยืดย่อภาสกรโปรเจกต์กางแขนยืดย่อมาแล้ว
อย่า มือมืออย่า
<laughs> ได้เรื่อง
ดูมึงดู
ยืดย่อ ยืดย่อภาสกรโปรเจกต์
นะเอาไหม ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บไหนวะ
มันมันเหยียดหน่อยเนี่ยก็ไปแล้วแต่ว่ามันก็ไปไม่แรงไง
เสียว เหมือน
ถ้ากูกลับมาทำมันทำไม่ได้
ตอนนี้ภาสกรกำลัง จัดระเบียบร่างกายครับ
ถ้ากูดีกูดีกูทำ
ผมว่า
มึงดูดิ อย่างเงี้ย เนี่ยขาจะเป็นอย่างเงี้ยบัง ขาจะเป็นอย่างเงี้ย แยกออกจากกันอ่ะ เนี่ยอีกอันนึงอีกอันนึงไปข้างหน้า เหมือนเดินอ่ะเหมือนเดินอ่ะ ตัดตัดตัดให้มันวิ่งก่อน
อุ้ยขาแข็ง
ทำขึ้นไปไหม
เอาว่ะ snap ด้วยดิ snap ด้วย ได้จบที่ snap เลย เอาว่ะ
ไม่ไปอ่ะ
เริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้ว มาว่ะ เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย โอ้โฟกัสไปไหนวะเนี่ย เจออาจารย์เป็กเป็นไงบ้างครับ
ได้ข้อมูลเยอะเลยครับ ไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องไปเสียเวลาดู
ภาสกรโปรเจกต์
YouTube ครับ ดูพี่ชัชกรจบ ย่อยืดใช่ไหมป๋าเออ
เป็นไงบ้างครับลูกศิษย์บัง ดีไหม
อีกเยอะครับอีกเยอะ
You think you're getting cold, 'cause you've been acting cold. I'm coming for your soul. I have no mercy for a nine-year-old. What you see in the daytime, they just won't believe.
When the night comes, they'll be tossing in their sleep.
นี่
They're watching out for
snap โอ้กล้องไม่โฟกัสเลยท่านี้เลยใช่ไหมมึงร้องมึงร้องกูจุกอยู่มึงร้องมึงร้องกูจุกเป็นเป็นไงเมื่อกี้ใจเมื่อกี้เป็นไง
ก็ไม่มีอะไรมาก
ชั้นสี่นะบนดาดฟ้าเนี่ยชั้นสี่นะ
Knock you off your feet. Well, him I'll eat a side of cranberry, what a treat. Have it your way, but before Saint Nicholas Day, I'll take you away. There's no point to pray. What you see in the daytime, they just won't believe.
เอาเข้าไปทางซ้ายก่อนมึงเลี้ยวโค้งซ้ายมึงเลี้ยวโค้งอย่างนี้ก่อน โอ้แล้ว
ฮะ เอ้าจานไงอู้กำลังดีเลย
ไม่ได้ยังไม่ได้เก่งเลยนะก็
กำลังเฟี้ยวเลย
นอน
ไปทำให้เหมือนกระจกดิ
เออนี่เห็นกล้องต้องจิกนะ
นี่ ก่อนเล่นนะครับ
ก่อนเล่นก่อนเล่น
เดี๋ยวหลังเล่น
หลัง
น้ำพริกปลาทูผักโต
<laughs> อ่ะพัสกรว่าไง
It's a bay yeah It's a bay
มาแล้วครับเริ่มได้แล้ว
ย่อดิ
สายปั๊มครับเสียสายปั๊มมาแล้วครับเสียเสียสายปั๊มเสียสายปั๊ม
สายปั๊ม แดกนี่หว่าแดกถ้ารถก็แดกอ่ะ
เดี๋ยวคน
เหยียบตีนพี่เป๊ก
อุ้ย
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ย
ขึ้นของกล้องมาดีนะ
เกือบพอได้เมื่อกี้พอได้เสียวสแนปอีกทีดิเป๊ก
เออเอา
นี่ เจ็บดิ <laughs> พอแล้วเนาะปิดคลิปเลยเนาะวันนี้ฝากอะไรนะ
ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เพจขับไปถ่ายฮัลโหล